อยากที่จะช่วยเหลืออยากที่จะบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้คนรำลึกถึงคำพูดที่ว่าในโลกนี้ไม่มีใครน่าอิจฉาเลย แต่ข่าวดีก็คือพวกเราสามารถที่จะอยู่กับความทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์ก็ได้ มนุษย์เราทุกคนล้วนรักความสุขเกลียดความทุกข์กันทั้งนั้น สิ่งที่มนุษย์พยายามทำกันตลอดชีวิตก็คือการเข้าหาความสุข พยายามที่จะหนีจากความทุกข์ เมื่อพบความทุกข์ก็พยายามขจัดปัดเป่าออกไป หรือพยายามป้องกันไม่ให้มันเข้ามาอีกนั่นเอง อยากที่จะช่วยเหลือ อยากที่จะบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้คนรำลึกถึงคำพูดที่ว่าในโลกนี้ไม่มีใครน่าอิจฉาเลย แต่ข่าวดีก็คือพวกเราสามารถที่จะอยู่กับความทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์ก็ได้ มนุษย์เราทุกคนล้วนรักความสุขเกลียดความทุกข์กันทั้งนั้น สิ่งที่มนุษย์พยายามทำกันตลอดชีวิตก็คือ